สวัสดีค่ะ วันนี้เจนจะไปตึกสาทรทาวเวอร์นะคะ เราจะเดินทางจากบางแคนะคะ ไปกันยังไง เดี๋ยวตามไปดูกันค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็มาเริ่มต้นการเดินทางไป ตึกสาทรทาวเวอร์นะคะ ด้วยการ มาขึ้นM ไม่ใช่ MRT สิคะใช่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 มาขึ้นรถไฟฟ้าใต้ดินที่หน้าเดอะมอลล์บางแคค่ะ หรือสถานีหลักสองนะคะ แล้วก็จะไปต่อกันที่บางหว้าค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ไปเลย ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปซื้อ อะไรว่าอะไรวะไอเนี่ย ตั๋วรถไฟ ไม่ใช่เดี๋ยวเราไปแลกเงินก่อน เราต้องไปแลกเงินก่อนนะคะ เราไปแลกเงินก่อน ค่ะ ก็เริ่มต้นจากสถานีหลักสองนะคะ ไปต่อที่สถานีบางหว้าก็จะใช้เงินจำนวน 24 บาทค่ะ แล้วหลังจากนั้นเดี๋ยวเราไปดูว่าต่อจากสถานีบางหว้าไปสถานีช่องนนทรีเนี่ยใช้เงินเป็นจำนวนกี่บาท อันนี้ <laughs> ขึ้นมาไม่ทันค่ะ ก็ต้องรอรถเที่ยวต่อไป รถออกไปแล้ว ต้องรอรถเที่ยวต่อไปนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงสถานีบางหว้าแล้วนะคะกำลังจะเดินไป แลกเหรียญแล้วก็ไปซื้อคอยเพื่อที่จะ เดินทางไปที่สถานีรถไฟฟ้าช่องนนทรีค่ะ เดี๋ยวเราไปดูว่าใช้เงินจำนวนกี่บาทนะคะ ค่ะ จากสถานีบางหว้าไป ช่องนนทรีก็จะใช้เงินจำนวน 50 บาทค่ะ โอ้ยรถมาแล้ว เดี๋ยวเข้ารถก่อนค่ะ เดี๋ยวจะไม่ทัน เข้ารถก่อน โอเค จ้ะตอนนี้เราก็มาถึงสถานีรถไฟฟ้าช่องนนทรีแล้ว สถานที่ต่อไปก็คือ ตึกสาทรทาวเวอร์จ้า เดี๋ยวต้องไปถามรปภเขาว่า ตึกสาทรทาวเวอร์เนี่ยมันไปทางไหนเพราะว่าจะรู้จักชื่อตึกสาทรทาวเวอร์แต่ว่าไม่เคยไปไงนะคะ เดี๋ยวต้องไปถามอีก อันนี้คือการ เดินทางไปประชุมภายใน1วันนะคะ และดิฉันก็ไม่สามารถสอบถามรปภหรือเจ้าหน้าที่ได้ค่ะ ดังนั้นจึงจำเป็นที่ต้องใช้ GPS ในการนำทางเดินไปที่ตึกสาทรทาวเวอร์ค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้นะคะ ก็มาถึงตึกสาทรเรียบร้อยแล้วค่ะ หลังจากเดินสารวนหาอยู่นานนานมากนานจนเหนื่อยค่ะ แบบเปิด GPS ตามหากันแล้วโทรหาพี่ตั้นกันแล้วอะไรกันแล้วนะคะ สุดท้ายก็คือมันอยู่ใกล้ๆ คือพอลงมาจากสถานีรถไฟฟ้าช่องนนทรีเนี่ยปุ๊บเดินตรงมานิดเดียวอะค่ะ มันก็อยู่ทางซ้ายมืออะค่ะนะคะดิฉันก็เดินไปอ้อมไปบกน5นู่นค่ะนะคะ เดี๋ยวเข้าไปหาอะไรกินในสตาร์บัคก่อนค่ะนะคะ ระหว่างรอคุณครูดวงจันทร์